คุณผู้ชมครับพักหลังถ้าใครติดตามหวายไปออกรอบนะครับจะสังเกตว่า 2-3 แมตช์หลังเนี่ยลูกกอล์ฟแม่งเข้าซ้ายเยอะมากเยอะขึ้นเรื่อยๆยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดนะครับจนเดี๋ยวต้องมาขอซ้อมได้สักหน่อยนะครับเดี๋ยวสำหรับคุณผู้ชมที่ช่วงนี้ตีเข้าซ้ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีวิธีการฝึกเองง่ายๆยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวการตีเข้าซ้ายของหวายวันนี้หวายแบ่งเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับโดยที่เรื่องที่1หวายเห็นเลยว่าในวิดีโอนะฮะ ทั้งตอนขึ้นและตอนลงมีอาการเข้าข้างในหรือ inside มากจนเกินไป ตอน backswing มีอาการพับหัวเหล็กเข้าข้างในนะครับ top swing เสร็จ downswing ลงมาหัวเหล็กเนี่ยมัน inside มากอยู่ข้างในมากทำให้ลูกกอล์ฟเนี่ยมันโค้งเข้าซ้ายบ่อยมากเลยเวลาออกรอบ แล้วพอแนวมัน inside out ออกไปทางนู้นมากจนเกินไปเนี่ยครับร่างกายมันจะทำโดยอัตโนมัติเลยครับคือมันจะตบหน้าเหล็กคว่ำลง เพื่อให้ลูกกอล์ฟมันเลี้ยวกลับมาคราวนี้พอไปออกรอบใครที่ดูหวายแมตช์หลังๆนะจะสังเกตว่าลูกกอล์ฟเข้าซ้ายเยอะมากนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ มันเกิดจากมันเริ่มเข้า inside ตอนลง inside แล้วก็ตบเนี่ยครับ ลูกกอล์ฟเลี้ยวแบบนี้เยอะมากเดี๋ยววันนี้หวายจะลองให้ วิธีการซ้อมกับตัวเองดูนะครับโดยอย่างแรกเลยเมื่อกี้หวายรู้แล้วว่ามันชอบล้วงเข้ามา inside อ่ะสมมตินี่คือลูกที่หวายจะตี ทั้งขึ้นและลงเนี่ยมัน inside มันล้วงมาก ดังนั้นอุปกรณ์ที่1หวายจะเอาลูกกอล์ฟอีกลูกหนึ่งมาตั้งขวางแนวไว้ เพื่อไม่ให้ทั้งขาขึ้นและขาลงของหวายเนี่ย inside ไปโดนลูกกอล์ฟลูกเนี้ย ได้ทั้งตอนขึ้นตอนลงนะ จะได้รักษาแนวเข้าตีลูกกอล์ฟ ให้มันเป็นเส้นตรงมากขึ้น ไม่ล้วง inside มากมันจะตีลูกข้างหลังเนี้ยทำไม่ได้แล้วนั่นคืออย่างที่1 2เมื่อลูกกอล์ฟมันไม่ตรงหรือความสม่ำเสมอมันเริ่มน้อยสิ่งที่หวายจะทำตอนซ้อมเลยคือ ตีแบบไม่จบวงคำว่าไม่จบวงคืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชม กล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ลำตัวทุกอย่างหันหมดครับแต่หวายจะเบรกแขนไว้เท่านี้นะครับเบรกแขนไว้เท่านี้ ไม่จบสุดเอาแขนมาพันคอแล้วเน้นแรงเป็นหลักนะครับแต่ลำตัวทุกอย่างยังต้องหมุนไปจบวงแบบนี้นะแค่แขนไม่เก็บไม่หมุนมากจนเกินไปหรือพูดง่ายๆคือทำวงสวิงให้มันกระชับมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะวิธีการซ้อมแบบนี้ก่อนเพื่อที่แขนของหวายด้านหน้าเนี่ยจะได้ไม่ตบ หน้าเหล็กมากจนเกินไปเพราะตอนนี้แนวที่ inside out มากบวกกับหน้าเหล็กที่เราตบแฟบมันพาลูกกอล์ฟไหวเลี้ยวเข้าซ้ายเยอะมากงั้นเดี๋ยววันนี้เลยต้องมาซ้อมหน่อยแล้วเดี๋ยวจะลองด้วยแบบฝึกง่ายๆ2อันแบบนี้ อันแรกมีลูกกอล์ฟมาขวางอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อไม่ให้แนวมัน inside มากจนเกินไปเพื่อให้แนวมันเป็นเส้นตรงกับลูกกอล์ฟมากขึ้นนะ2เราจะ หมุนตัวแล้วจบวงแค่นี้พอนะครับรักษา posture ของแขนรักษาลักษณะของแขนไว้นะไม่เอามาพันแล้วจบตีแรงมากจนเกินไป เอาลองดู โอเคครับ 3-4 ลูกเมื่อสักครู่นี้ครับก็ผลงานเริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้วนะครับโอเคคราวนี้เวลาที่เราไปซ้อมนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะซ้อมเพื่อจะมาปรับอะไรนะครับจะได้หา อุปกรณ์ง่ายๆที่เรามีอยู่แล้วนะครับเอามาตั้งไว้เป็นตัวบังคับเราบังคับร่างกายเรานะครับคราวนี้ผลงานลูกกอล์ฟเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ